สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าสนูว่าวขนาด 130 เซนนะครับ อันนี้ เป็น ของว่าวจุฬาสนูนะครับขนาด 130 เซนนะครับสีน้ำเงินเหลืองแดงนะครับ ไอ้ที่ได้ยินเมื่อคืนนะครับพี่เบนซ์ก็ทำการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็คือบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับเสียงโคตรเพราะเลยนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าโคตรเลยนะครับก็คือมันเพราะจริงนะครับ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่พี่เบนซ์ ได้ทำการลงไปแล้วนะครับ จะเอามาให้ดูกันนะครับผม ที่เมื่อคืนนะครับพี่เบนซ์ได้ทำการปล่อยนะครับโอ้ยลมมันก็แรงเนาะ เดี๋ยวจะไปหาที่เงียบนะครับไม่มีลม ไปเอาตรงนู้นนะครับพอดี ลมมันน่าจะไม่โดนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวหาที่รีวิวก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงนะครับ ตอนแรกก็อยู่ด้านข้างนะครับพอดีมันสถานที่แคบเกินนะครับตรงนี้ดีธรรมชาติดีนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเส้นพลาสติกนะครับ ที่เคยได้ลงนะครับทีนี้มีการปรับแก้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเชือกที่พี่เบนซ์ใช้นะครับ2เส้นนะครับผมอย่างเล็กเลยนะครับ2เส้นก็คือ1เส้นที่แยกออกจากเชือก ไนลอนเบอร์12นะครับ เอา1เส้นมาทำการ แบ่งครึ่งนะครับแล้วก็พับขึ้นไปแล้วก็อะไรวะ แล้วก็ นี่นะครับ กล้องไม่โอเค นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง นี่นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ แล้วมาฟังเสียงกันนะครับผม เฉพาะอย่างเมื่อคืนหรือเปล่าแต่ว่าทำการใส่ นี่ ก็อย่างนี้แหละ ทำการใส่ หัวน้ำหนักหัว เพิ่มหัวเข้าไปนะครับ ชึบ จับยากเนาะนี่ ยังไม่ได้ทำการติดกาวนะยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเพาะหรือเปล่า เรามาฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ลมแรงนะครับ โอเคเหนื่อยแล้วนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ ใส่กับว่าวสายอ่อนนะครับสายร่อนนะครับหรือว่าปีกอ่อนนะครับผม ใส่ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องแกว่งเร็วนะครับ ไม่ต้องแกว่งแรงนะครับ ดังเพราะตั้งแต่เริ่มนะครับผม เดี๋ยวเอามาฟังแบบเบาๆนะครับเมื่อกี้พี่เว้นก็แกว่งไปรอบนึงแล้วนะครับเอาอีกรอบนึงนะครับผม เมื่อกี้ลมแรง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไอ้ที่ดังแคกแคกนะครับก็คือ สายนะครับมันจะแข็ง มันอ่อนก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะกระด้างนะครับผม มันจะกระด้างนะครับผม มันเป็นสายอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปก่อนน่าจะจำได้นะครับส่วนพี่เบนซ์จำไม่ได้นะครับ ดูเชือกนะครับ โอ้โห เหมือนจะขาด เอาเชือกเก่ามาทำใหม่ นี่ อันนี้นะครับ ข้อเสียนะครับ อย่าเอาของเก่ามาใช้ดีกว่านะครับอันนี้แค่รีวิวนะครับผม เวลาจะเอาขึ้นพี่เบนซ์ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำกันขาดนะครับ ไม่ทำระบบกันขาดนะครับเพียวๆเลยนะครับยังไม่ทากาวแต่อย่างใดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวยๆเลยนะครับ